สูงสุดกับสู่สามัญโช้คที่นุ่มที่สุดบนรถเทสลาอยากรู้ต้องดูคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ครับช่วงคุยโหนกกับ Tesla Model Y Performance นะครับรถผมเองนะครับน้องกลุ่มนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยนะครับเคยใส่ KW แล้วเคยใส่ H Drive แล้วเคยใส่ RSR แล้ววันนี้จริงๆเนี่ยผมจะเดินทางตั้งแต่บนสุดกับสู่สามัญก็คือจุดเริ่มต้นนะครับชุดโช้คที่ผมคิดว่าแม่งนุ่มที่สุดในรถเทสลาคงหนีไม่พ้นตัวนี้นะครับตัวนี้คือโช้ค
Okay.
Tesla Model 3 หรือใครที่ขับ 4 หน้าตาโช้คจะเป็นแบบนี้ค่าตัว 26,400 บาทปรับได้ 16 ระดับเปิดฝากระโปรงหรือแผ่นด้านหน้าปรับ rebound ตรงนี้ได้เลยนะครับสิ่งหนึ่งที่มันตอบโจทย์แน่นอนครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยซื้อรถเทสลามาแล้วเนี่ยมันมีอาการท้ายเนี่ยมันบั๊มไม่อยู่นะครับเวลามันอยู่อย่างนี้ปั๊บเวลาเลี้ยวมันจะเป็นเหมือนอาการปลาไหลตูดนะครับแน่นอนผมเคยทำคลิปไปหลายรอบแล้วว่าเทสลาถ้าคุณขับไม่เกิน 140 โช้คเดิมไม่ได้แย่แต่กับการไอ้คำว่าไม่ได้แย่เวลามันเปลี่ยนเลนมันเอาไม่อยู่ฉะนั้นโช้คตัวนี้ในค่าตัว 26,400 บาทบอกเลยว่านุ่มปรับ rebound ได้ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะนุ่มไปกว่ารถเดิมได้ด้วยซ้ำเพราะรถเดิมมันเป็นอาการเรือข้างหน้านุ่มแต่ข้างหลังแม่ง rebound ไม่อยู่ฉะนั้นโช้คตัวนี้จะตอบโจทย์เพราะมันปรับได้ 16 ระดับคุณสามารถปรับให้หน้านุ่มและหลังแข็งเพื่อแก้ปัญหาตัวนี้ได้เช่นเดียวกันโช้คตัวนี้บอกเลยว่าสำหรับผมคนไม่แต่งรถคนต้องการโช้คดีๆใช้ค่าตัวเขาเทียบกับค่าตัวรถโคตรถูกอนาคตจะมีตัวอื่นมาเพิ่มไหมยังไม่รู้เพราะปัจจุบันตัวนี้น่าจะครองตลาดและขอบอกเพื่อนๆในวันนี้ไว้ว่าวันนี้เดือนเมษาผมจะใส่โปรพัดตัวนี้จนถึงจบเดือนเมษาใครอยากมา
Okay.
test รถโมเดล 3 โมเดล Y ใช้โช้คร่วมกันอยากลองโปรพัดกับโช้คเดิมว่ามันจบจริงไหมปัจจุบันจะไม่ถอดล้อใส่ล้อขอบ 20 เพราะ Performance ก็ใส่ล้อขอบ 20 ใส่ยางปัจจุบันถอดยาง EV ออกใส่ยางเป็นยางมิชลินแทนเปลี่ยนเป็นล้อ Forged ผมจะบอกทุกคนว่ารถรุ่นนี้ลงทุนกับช่วงล่างกับล้อซะจบนุ่มขับดีแน่นอนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้P2013ด้วยสวัสดีครับ